ยอมทิ้งทุกอย่างมาอยู่ห้องเช่าบ้านริวจิตสัมผัสถูกแม่ทอดทิ้งเกิดมา ไม่เคยเห็นหน้าพ่อริวจิตสัมผัส นักจัดรายการชื่อดังผู้มีสัมผัสพิเศษบอกเลยหรูหราสวยงาม ทันสมัยตั้งแต่ประตูรั้วยันห้องนอน โดยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดใหญ่ สไตล์เรียบง่ายทันสมัยตั้งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรทั่วไป จากริว คนธรรมดามาเป็นริวจิตสัมผัสผู้ดำเนินรายการในช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในรายการ คนอวดผีซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จัก ทั้งกับคนไทยและต่างชาติจนถึงทุกวันนี้ ผู้ชายคนเก่งอีกหนึ่งคนที่ชีวิตทำงานมาแล้วหลากหลายก่อนที่จะเลือก ช่วยผู้คนและผีเรื่องราวในชีวิตพร้อมและเผย ความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรก ยอมรับถึงจะอยู่ใกล้ชิดกับวิญญาณแต่ก็เป็นคนกลัวผี เจอผีกี่ครั้งก็ยังไม่ชินสักทีแถมสะดุ้ง และสบถอย่างแรงส่วนเรื่องของครอบครัวริวเผยว่าโตมา ไม่เคยเห็นหน้าพ่อตั้งแต่เกิด และตอนเด็กยังถูกแม่ยกให้คนอื่นอีก และครั้งแรกริวเปิดเผยตอบเรื่องรักแบบชัดๆ กับคำถามที่ทุกคนอยากรู้ ชีวิตนี้มีผู้หญิงผ่านเข้ามาเยอะมาก จนมีข่าวลือทำผู้หญิงท้องพร้อมกับเผยคิดแต่จะสร้างวัดจนเกือบไม่รอด เดือนหนึ่งเข้าโรงพยาบาลถึงสี่รอบ ตัวเริ่มดำผอมหายใจไม่ทันพร้อมสั่งเสียเรียบร้อยตั้งแต่เกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยอบอุ่นแน่นแฟ้นสักเท่าไหร่ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นพ่อ แต่ได้ยินว่าพ่อและเราก็ไปได้ยินว่าพ่อแม่ไม่ดีลูกโตขึ้นก็ต้องไม่ดีที่หนักสุดริวเพิ่งมารู้ตอนนี้เองว่า ก่อนหน้านั้นแม่เคยเอาริวไปทิ้งด้วยซ้ำเดินไปบ้านใครไม่รู้แล้วยกให้เขาเลย เรื่องความรักสมัยวัยรุ่นผ่านมาเยอะมาก พี่ผ่านมาอย่างกับสายน้ำไปเที่ยวไปหมด คนผ่านเข้ามาในชีวิตเยอะมาก มีผู้หญิงมารอผมยอมทิ้งงานทิ้งทุกอย่าง เพื่อมาเช่าห้องอยู่คนละชั้นกับริว หนักสุดคือตามริวไปทำงาน ในที่ที่ทำงานด้วยเหมือนริวมาทำงานกับทางพี่อัน เขาก็ไปสมัครเป็นลูกน้องพี่อันเพื่อที่จะรู้ว่าวันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ